สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ห้องกราฟนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า เมษายน ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ก็ SET Index ลบลงมา สิบห้า จุดนะครับ ปิดที่ระดับ หนึ่งหกเจ็ดห้า จุดนะครับ ก็ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ย เอ่อ เป็นการเปิดลบลงมานะครับ แล้วก็ระหว่างวันมีแรงซื้อกลับ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยในรอบเช้าเนี่ยมีแรงซื้อกลับขึ้นมา แต่ว่าสุดท้ายในรอบบ่ายก็ อ่า ตัวลงปิดที่ระดับลบ สิบห้า จุดนะครับ ก็แท่งเทียนเนี่ยนะครับ เอ่อ ในระยะสั้นเนี่ยเป็นรูปแบบ Hammer เอ่อ Shooting Star นะครับ ตรงนี้เป็น Shooting Star คือไม่ ไม่ค่อยดีนะครับ แล้วก็เรามาเช็ค indicator กันดูนะครับ ตัว Sto เนี่ยกำลังตัดลงนะ เนี่ยเห็นไหมครับ เอ่อ ตัวเปอร์เซ็นต์ K หักหัวลงแล้ว เปอร์เซ็นต์ D เอ่อ ยังไม่หักหัวลง แต่ว่าเปอร์เซ็นต์ K เนี่ยมันหักหัวลงแล้ว แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยถอยลงมาแล้วนะครับ คือแดงเข้มอีกแล้วนะครับ อย่างเงี้ยเนี่ยไม่ค่อยดีนะครับสำหรับตัว SET Index นะครับ เรามาดูตัว เซ็ต ห้าสิบ กันบ้างนะครับ ช่วงนี้ เซ็ต ห้าสิบ เนี่ยค่อนข้างอ่อนแอนะครับ หลุด low เดิมนะครับ หลุด low เดิม แล้วกำลังทำ low ใหม่ อย่างเงี้ยไม่ค่อยดีแล้ว มันจะมีแนวรับสำคัญเนี่ยครับ ใกล้แล้วครับ เก้าแปดศูนย์ พรุ่งนี้อาจจะมีการลงแตะระดับดังกล่าวได้ แต่ว่าผมมองว่า เก้าแปดศูนย์ เนี่ยลุ้นเด้งนะ ลุ้นเด้งตรง เก้าแปดศูนย์ นะครับ ตรงนี้ อืม downside จำกัดแล้วนะครับสำหรับตัวตัว เซ็ต ห้าสิบ วันนี้ที่พวกมัน เอ่อ ที่พยุงตัว SET Index เนี่ย ก็คือเป็นพวก S Set เอ็ม ไอ จะเห็นว่ามัน มันยังแบบประคองตัวเนี่ยครับ ยังดูดีอยู่นะครับ เอ่อ S Set เนี่ยที่ที่ประคองตัวได้นะครับ ยังประคองตัวแต่ว่ายังไม่ทำ low ใหม่ เห็นไหมครับว่าตัว เซ็ต ห้าสิบ มันทำ low ใหม่ไปแล้ว แต่ว่า S Set มันเป็นการแค่ย่อตัวนะครับ แต่ว่า เซ็ต ห้าสิบ ทำ low ใหม่ไปแล้ว ดังนั้นเนี่ยตัว เซ็ต ห้าสิบ อะผมมองว่า เอ่อ ยังไงเดียคือสั้นๆเนี่ยหลุดก็จริง แต่ว่ามันกำลังเจอกำลังเจอแนวรับหลักที่บริเวณ เก้าแปดศูนย์ นะครับ ก็มองว่าช่วงนี้เนี่ยน่าเก็งกำไรนะ หาจังหวะการตั้งซื้อดีๆกันแล้วกัน เก้าแปดศูนย์ ตรงนี้ก็สามารถไปรอที่ระดับดังกล่าวได้นะครับ ผมมองว่าน่าสนใจน่าสนใจสำหรับตัว เซ็ต ห้าสิบ นะครับ เรามาดูหุ้น Top Most Active กันบ้างนะครับ วันนี้มีตัวอะไรบ้าง F Smart Ford บ้านปูอ่าขอดู F Smart แล้วกัน โอ้โห อย่างนี้ก็ขึ้นต่อเนื่องครับ Panic Buy นะครับ คือแบบเอ่อ all time high นะครับ ก็เก็งกำไรระยะสั้นกันดีๆแล้วกันนะครับ คือเหมาะสำหรับนักลงทุนที่แบบ run trend ขึ้นไปนะครับ สาย run trend หรือว่าถ้าเล่นสั้นนี่ต้องแบบเล่นสั้นๆมาก Ford เหมือนกันนะครับ คล้ายๆกันเลยนะครับ ถามว่าไปต่อไหมยังไปต่อนะครับ หุ้นขึ้นพร้อม volume อย่างเงี้ยยังยังตามทฤษฎีมันก็ยังแบบเป็นแนวโน้มขาขึ้นอยู่ใช่ไหมครับ ก็ยังมีโอกาสที่จะได้เห็นการปรับตัวปรับตัวขึ้นได้ต่อ นี่ฟอร์ดนี่ล่าสุดทะลุ ห้าสิบ ไปแล้วนะครับ การเคลื่อนไหวสองตัวนี้คล้ายๆกันเลยนะครับ ก็คือแบบเป็นการขึ้นต่อเนื่องแล้วก็แบบยังไม่พักให้เห็นเลย การโมเมนตัมการขึ้นยังคงแข็งแกร่ง ดังนั้นเนี่ย ยังยังมองไปต่อนะครับ volume มาด้วยอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าก็เน้นว่าเป็นเป็นนักทุนสายเล่นสั้น หรือว่าแบบเก็งกำไรแบบระยะสั้นเท่านั้นนะครับ หรือว่าถ้ามีอยู่ก็ run trend ขึ้นไป แต่ว่าไม่เหมาะกับเล่นรอบตรงนี้แล้ว ใครจะเข้าตรงนี้ผมมองว่าเสียเปรียบนะครับ มาดูหุ้นสแกนนะครับ Breakout วันนี้ เจ ที เอส Karmart Centel นะครับ พี ที จี ดีว่าเทรนเยอะนะครับเอ่อ เอ เอส บี บี แอล ซี ดับเบิลยู ที ดี แท็ก Gulf Nufsa Pan B RAM RAM นะครับ แล้วก็ ที แคป ที เอช จี ดับเบิลยู พี เอช นะครับ โอ โซ เค ที ซี เอส ซี ซี ที ยู Panic Sale Home Pro Volume Spike บี เอ็ม บี วาย ดี ดี แท็ก ไอ บี แอล พี ที จี ที ไอ พี เอช อืม วันนี้หุ้นสแกนเยอะ ขอดูเป็นโตๆแล้วกัน Breakout ขอดู Centel กับ พี ที จี นะครับ Centel ดี ดีเลยครับ ผมมองว่าตัว Centel เนี่ย มันยังอยู่ในรอบการแกว่งตัวขึ้นเนี่ยครับ ตั้งแต่มันเบรกแนวต้านตรงเนี้ย ผมก็ยังมองขึ้นต่อเนื่องเลยนะ ถ้าย่อลงมาก็น่าซื้อนะครับสำหรับตัว Centel ถามว่าแนวต้านถัดไป Centel นี่ครับ นู่นเลยครับ สี่สิบหกจุดสองห้า upside ยังมีอยู่ แล้วลุ้นผ่านด้วยนะ ถ้ารอบมาอย่างเงี้ยนะครับ อีกตัวหนึ่งครับ พี ที จี อืม มาพร้อมขึ้นพร้อม volume ด้วยนะเนี่ย เอาว่าไปตามเทรนด์ก่อน พี ที จี เนี่ย เนี่ยแนวโน้มมันเป็นขาลงอยู่ แต่ว่า อ่า มันเริ่ม มันเริ่มส่งสัญญาณการกลับตัวดีกว่า เป็นยังไม่ confirm ยังไม่ confirm ว่ากลับตัวหรือไม่ แต่ว่ามันเริ่มส่งสัญญาณว่ามีโอกาสกลับตัวนะนะครับ ก็ พี จี เนี่ย อยากให้ปิด gap ตรงนี้ให้ได้ สิบสี่จุดสอง นะครับ แล้วถ้าจะยืนยันรอบการกลับตัวจริงๆเนี่ย นี่ครับ สิบห้า บาท ถ้าผ่าน สิบห้า บาทได้ยืนยันรอบการกลับตัว แต่ว่าถ้าผ่านไม่ได้ยังเป็นการเด้งแล้วก็ sideway sideway down ลงต่อนะครับ Dip on trend เยอะหน่อยนะครับ เอาตัวหลักๆแล้วกัน บี บี แอล ดี แท็ก Gulf Pan B นะครับ อืม บี บี แอล บี บี แอล อ่า ถ้าย่อลงมาตรงนี้น่าซื้อครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดจุดห้า นะครับ จังหวะซื้อที่ดีเลยนะครับ บี แอล Gulf Energy นะครับ Gulf นี่คล้ายๆ Head and Shoulder เลยนะ เนี่ยครับ เนี่ยคล้ายๆเลยนะ ดังนั้นเนี่ย Gulf ไม่ควรหลุด สี่สิบแปดจุดห้า นะครับ ถ้าหลุดเนี่ยมันจะเป็น Head and Shoulder ไม่ดีนะครับ แต่ว่าถ้ายังยืนได้ผมมองว่าย่อแล้วลงมาเล่นรอบได้นะครับ เอ่อ ดี แท็ก ดี แท็ก หลุด up trend line นะ อ่าหลุด up trend line อย่างเงี้ย ไม่ค่อยดีไม่ค่อยดี นะครับ ต้องบอกว่า อ่าเป็นลักษณะการเข้าสู่รอบการพักฐาน แต่ว่าถ้าย่อลงมาลึกๆ สามารถเล่น swing trade สั้นๆ ได้สำหรับตัว ดี แท็ก นะครับ แล้วก็ Plan B Plan B ผมยังมองว่า เนี่ยครับ ลงแตะแนวรับแล้ว ตรงเนี้ยตรงเป็นโซน ถ้าดูนะ ดูเป็นโซนนะ เดี๋ยวผมตีออกก่อน จริงๆอ่ะมันหลุดมันหลุดที่ตีไว้ด้วย แต่ว่า ขอแล้วกัน ขอตรงนี้สุดท้ายแล้ว ถ้าหลุด เจ็ดจุดสองห้า เลิกลา แต่ว่าถ้ายืนได้เก็งกำไรลุ้นเด้งกลับระยะสั้นได้นะครับ Plan B นะครับ ในส่วนของ Oversold นะครับเอ่อ เค ที ซี เอส ซี ซี ที ยู เค ที ซี อืม Oversold อ๋อเพิ่งเพิ่งจะ oversold หน่อยๆนะครับ ยังยังพักตัวลงต่อนะ เค ที ซี ยังยังต้องหาฐาน bottom อยู่ เอส ซี ซี ก็ยังหา bottom อยู่เหมือนกันครับ หา bottom ยังยังต้องรอไปก่อนนะครับ ก็ ที ยู ที ยู เนี่ย ใครจะรับเนี่ยเนี่ยครับ อยากให้ไปรอตรงเนี้ยสิบหก บาท สิบหกจุดหนึ่ง จะปลอดภัยกว่า ตรงนี้ยังไม่ชัวร์นะครับว่ามันจะเป็น bottom นะครับ Panic Sell Home Pro เอ๊ะ Home Pro วันนี้ Panic Sell เลยเหรอ อืม ก็ไม่ได้ Panic Sell อ่าอ๋อ มันเปิด เปิด เปิดลบลงมานะครับ Home Pro เนี่ยเป็นหุ้นที่แบบวิ่งแบบไม่ได้เข้าหวือหวา แต่ว่าพอช่วงเนี้ยมันความผันผวนมันค่อนข้างสูงทำให้แบบ เอ่อ Home Pro เนี่ย เป็น double top นะ ถ้าว่าแบบไม่ bias เลยนะครับ คือแบบ เป็น double top ตรงเนี้ย แล้วถามว่ามันจะลงไปเท่าไหร่เนี่ยครับ สิบสี่จุดห้า เป้าหมายของ double top รอบเนี้ยเนี่ยครับ double top ตรงเนี้ย ตรงนี้เป็น top สอง top นะครับ ย่อตัวลง อาจจะเด้งสั้นได้ แต่ว่าถ้าตามรูปแบบ double top เนี่ย มีโอกาสลงไป สิบสี่จุดห้า นะสำหรับตัว Home Pro นะครับ บี อี เอ็ม ขอดู บี อี เอ็ม กับ ไอ วี แอล แล้วกันเรารู้สึกไปนะครับ บี เอ็ม บี เอ็ม เอ๊ะ spike เหรอเนี่ย ไม่ได้ spike ขนาดนั้นนะ sideway down บี เอ็ม นี่ก็แนวรับสำคัญอยู่ที่แถวโซน แปด บาท แปด บาทเนี่ย ถ้าลงมาเนี่ย ผมว่า น่าเข้าเล่นรอบนะครับ ไอ วี แอล ไอ วี แอล เป็น sideway นะ ช่วงนี้เป็น sideway กรอบ สี่เหลี่ยม เนี่ยครับ กรอบเนี้ย trading ในกรอบนี้ไปก่อนได้สำหรับตัว ไอ วี แอล อ่า volume ก็ไม่ได้ spike อะไรขนาดนั้นนะครับ อืม ครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับสำหรับตัว หุ้นสแกนของเราวันนี้ SET Index ช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังหน่อยนิดนึงครับ คือช่วงเนี้ย เล่นค่อนข้างยากเพราะว่าภาวะตลาดที่ไม่ชัดเจนอย่างเงี้ยครับ คือแบบ เอ่อจะ rebound ก็ rebound ไม่ไปเลย กลับมาย่อตัวแล้ววันนี้ ดังนั้นเนี่ยก็ ความเสี่ยงการพักตัวเนี่ยก็ยังมี อย่าให้หลุด หนึ่งหกหกห้า นะครับ ย้ำนะครับ อย่าให้หลุด ถ้าหลุดเนี่ย ผมแนะนำชะลอการลงทุนเลย แต่ถ้าไม่หลุดเนี่ย ย่อลงมาเล่นรอบได้ แล้วก็เซ็ตห้าสิบใกล้แนวรับสำคัญแล้ว ใครจะเก็งกำไร ตรงนี้ได้เลยนะครับ ไม่เสียหายเลยนะครับ คือ risk reward มันได้แล้วอะครับ บริเวณ เก้าแปดศูนย์ นะครับ อ่า เดี๋ยวไหนๆก็ไหนๆแล้วดูตัว เอ่อ future ไปเลยดีกว่า ตัว future เอ็ม ยี่สิบสอง เอ็ม ยี่สิบสอง แนวรับจะอยู่ที่แถวเนี้ยครับ เก้าเจ็ดศูนย์ เก้าเจ็ดศูนย์ เนี่ยครับ ใครจะเล่นเก็งกำไร future เนี่ย เก้าเจ็ดศูนย์ เนี่ย เล่นรอบใหญ่นะ หมายถึงรอบใหญ่ สั้นๆ มันยังพักตัวอยู่ ใครจะเล่นรอบสั้นๆ เนี่ย คือแบบต้องฝั่ง short มา แต่ว่าอ่าใครจะเล่น reversal trading หรือว่าแบบฝั่งเอ่อเล่นฝั่ง long เนี่ย เนี่ยครับ ไปรอด้านล่าง เก้าเจ็ดศูนย์ ตรงเนี้ย ผมมองว่า ได้เลยนะ คือ คือถามว่า โอกาสหลุดมันก็มี แต่ว่าคือแบบจังหวะมันได้แล้วอะ คือเราต้อง action อะไรบางอย่างแล้วนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวห้องกราฟของวันนี้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อนักลงทุนทุกท่านนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง Lucid Trader ของเราด้วย คลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน โชคดีในการเทรดทุกท่าน สวัสดีครับ